เก็บดอกบักอือพี่น้อง พอได้ไปแกงใส่เห็ด เก็บเห็ดปวกมาเมื่อวานเนี่ย โอ้ย เป็นตาดอกบ่เป็นหมากงวดเนี่ย คือจั่งหดน้ำให้อยู่ วานมาเสียหญ้าให้บ่ได้ทันพอคาว ฝนมาลุ่มตุ่มต่ำแล่นเข้าบ้าน <laughs> โอ้ย ถางไว้ มื้อนี้กินข้าวงายแล้วจั่งสิออกมาเบิ่งมันอีก เก็บดอกผัก เก็บดอกผัก ก้านยาวขนาด มันอยู่ฮ่มบักอันนี้ มันเกิด จ่งต้นผักหมไว้ถ้ากินพี่น้อง โอ้ หมเด้เนี่ย ลวกกินกับป่นกับแจ่วตั๊ว ผักหมก็ได้ ก็สิจ่งไว้เนี่ย อ๋อ มันสิได้เซิงหมากนี่ไว้ติ หาแต่มันเป็นดอกเป็นหมากติดนำเขา ดอกใดเนาะ ดอกนี้สีงามเว้ย เซิงไว้กันนะ เดี๋ยวมันจับ โอเค สอนมันตำกัน เจียเป็นหมาก ติดสองหมากหนึ่งงวดนี้ หมากสามกำลังสิทำกำปั้นแล้ว จักสิติดบ่ติดวะ นี่หมากสามพี่น้อง หมากสาม ทับเมื่อวานเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เอา ได้ดอกผักไปแกง แถวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านต้องถามหาดอกผักอยู่ <laughs> เออ ตรงนี้เข้ากันนะ